แหม วันนี้มากับกระเป๋าสีชมพูคู่ใจจังเลยนะ
เออใช่คิดว่าสะพายกระเป๋าเข้ากับตัวเองเหรอ
เออ สีชมพูเข้ากับหน้าเหรอ มีการ์ตูนด้วย ตลก
นักศึกษาทำความเคารพ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหัวข้อความหลากหลายทางเพศนะคะ นักเรียนคิดว่าความหลากหลายทางเพศเนี่ย นักเรียนคิดเห็นยังไงคะกับการที่เพื่อนของเรานะคะมองออกไปในหลายแบบหลายวิธีค่ะ
ผมขอตอบครับอาจารย์ ผมว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยครับ คนเรารักใครก็ไม่ผิดครับเรื่องของเขา เขาแค่เป็นคนดีก็พอครับ
ใช่ค่ะ ฟ้าเองก็เป็นคนดีตั้งใจเรียน ไม่เคยคิดทำร้ายใครเลยนะ
แต่บางทีมัน ก็ดูไม่เข้าพวก หนูรู้สึกว่าหนูอยู่ใกล้คนแปลกๆอ่ะ มันไม่โอเคค่ะ
คนเราไม่เหมือนกันนะคะมายแต่ไม่ใช่ข้ออ้างในการดูถูกหรือล้อเลียนใครนะคะ
ไม่ต้องไปสนใจพวกนั้นหรอกนะฟ้า เราอยู่ข้างเธอ
ใช่เราก็เห็นด้วย มีอะไรก็บอกพวกเราได้นะ ไม่ต้องเก็บไว้คนเดียวเพื่อน
ขอบคุณนะ เราไม่เคยมีเพื่อนที่เข้าใจเราอะไรแบบนี้เลย
ไม่ แต่ว่าเธอพูดเบาๆในไลน์ไง ฟ้าไม่ได้ทำอะไรให้เราเลย
อย่ามาโลกสวยไปไหนเลยเจน
เอออย่ามาโลกสวยไปหน่อยเลย ถ้าเขาอยากอยู่ในสังคมก็ต้องรับความวิจารณ์ได้สิ
แต่ มันไม่ใช่วิจารณ์นะ มันคือการกลั่นแกล้งนะมาย
ใช่เหรอ
วันนี้นะคะก่อนเริ่มเรียนนะคะครูก็มีเรื่องที่จะมาพูดให้นักเรียนทุกคนฟังนะคะว่าช่วงนี้เกิดพฤติกรรมการล้อเลียนกันเกิดขึ้นนะคะถ้าเป็นตัวเองโดนนักเรียนจะรู้สึกยังไงคะใครมีความคิดเห็นบ้างคะ
หนูไม่เคยอยากให้ใครมาสงสารหนูค่ะ หนูแค่ต้องการความเคารพซึ่งกันและกันค่ะ
ใช่ครับ ผมว่าพวกเราควรให้เกียรติกันมากกว่านี้และเคารพกันมากกว่านี้ครับ
ฟ้าเราขอโทษนะ เราน่าจะพูดแทนเธอตั้งแต่แรกเลย
เราเคยคิดว่าการที่เธอไม่เหมือนเราคือตัวปัญหา แต่จริงๆแล้ว เรารู้แล้วว่าเราคือตัวปัญหา เราเองก็ขอโทษเธอด้วยนะ
ขอบคุณนะที่เธอกล้ามาขอโทษเรา มันสำคัญกับเรามากจริงๆ